เครื่องล้างไตอัตโนมัติมีเสียงสัญญาณเตือน พร้อมแสดงข้อความปริมาณ UF น้อย นี่คือสัญญาณเตือนให้ตรวจสอบว่าปริมาณผลรวมการดึงน้ำยาออกต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ กดปุ่มสีแดงเพื่อหยุดเสียงสัญญาณเตือน เปลี่ยนท่านอนหรือตะแคงไปข้างที่น้ำยาไหลดีที่สุด หากเป็นช่วงเช้าและผู้ป่วยสามารถให้ลุกนั่งได้ ให้ผู้ป่วยลุกนั่ง ตรวจสอบสายผู้ป่วยว่ามีการหัก พับ งอหรือไม่ จากนั้นบีบนวดสายผู้ป่วยที่ยาว 3 เมตร กดปุ่มสีเขียวเพื่อให้เครื่องทำงานต่อ หน้าจอแสดงขั้นตอนการทำงานที่เครื่องล้างไตอัตโนมัติทำงานอยู่ หากคุณแก้ไขตามขั้นตอนเบื้องต้นแล้ว แต่เสียงสัญญาณยังดัง และเครื่องขึ้นหน้าจอปริมาณ UF น้อย แนะนำให้ติดต่อ PD Hotline 080 785 9942 ทันที เพื่อขอรับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ